สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ABC บันเทิง วันนี้นะคะเรามาอัปเดตผลงานล่าสุดของนางเอกตลอดกาลนะคะ ซงฮเยคโย ซึ่งนับว่าเป็นการคืนจอในรอบ สาม ปีของเธอเลยทีเดียวค่ะ ตอนนี้นะคะก็ได้ฤกษ์กำลังจะออกอากาศแล้วนะคะสำหรับ nowwearebreakingup จะออกอากาศวันแรก สิบสอง พฤศจิกายนต่อจากเรื่อง Wonder Woman ทาง เอส บี เอส นะคะ ส่วนของประเทศไทยเนี่ยสามารถดูได้แบบถูกลิขสิทธิ์ผ่านช่องทางวิวนะคะ ซึ่งอีกไม่กี่วันแล้วนะคะ เราก็จะได้ชมซีรีส์เกาหลี ซึ่งเป็นแนวรักโรแมนติก ดราม่า เรื่องใหม่ก็คือ nowwearebreakingup จากช่อง เอส บี เอส นะคะ นำแสดงโดยนักแสดงคุณภาพค่ะ ซงฮเยคโย ที่เธอก็มีผลงานในรอบ สาม ปีเลยทีเดียวนะคะ หลังจากที่ฝากเรื่อง Encounter ในปี สองพันสิบแปด สำหรับนักแสดงฝ่ายชายในเรื่องนี้นะคะ ก็คือจางกียง ซึ่งก็ฝากผลงานไว้หลายเรื่องนะคะ และที่สำคัญเขาโด่งดังมากๆ เรียกว่าขโมยหัวใจสาวๆไปเพียบเลยทีเดียวค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปรับใช้ชาตินะคะ nowwearebreakingup เนี่ยเป็นหนังแนวโรแมนติกซีรีส์นะคะ ที่ถูกแฟนๆตั้งตารอที่จะได้เห็นผลงานของซงฮเยคโย ร่วมงานกับจางกียงนะคะ ซึ่งก็มีการถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับความรักที่มาพร้อมกับคำว่าเลิกลานะคะ โดยมีการเผยภาพเซตนักแสดงเรื่องนี้ออกมายั่วน้ำลายกันเลยทีเดียวนะคะ เรื่องนี้ก็จะเป็นซงฮเยคโยรับบทเป็นฮายองอึนผู้จัดการทีมออกแบบของแบรนด์แฟชั่นที่เก่งกาจมากความสามารถทั้งเรื่องของแฟชั่นที่ทันสมัยอยู่เสมอนะคะ แล้วก็จางกียงค่ะจะรับบทเป็นยุนแจกุ๊กนะคะ ช่างภาพอิสระสุดฮอตที่มีทั้งหน้าตาแล้วก็ความเฉลียวฉลาดค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้นะคะ นอกจากจะขนนักแสดงมากฝีมือแล้ว ไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับและนักเขียนบทก็ยังมีความสามารถมากๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับก็คือ อีกิลบกนะคะ ผลงานของเขาที่เคยกำกับก็ My Love from the Star ซึ่งก็ดังเป็นพลุแตกเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ Doctor Romantic นะคะ ส่วนนักเขียนบทก็คือ เจอินนะคะ ผลงานจาก Misty สองพันสิบแปด นะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวว่านักเขียนบทจะเป็นคิมอึนซุก ซึ่งเขาเคยฝากผลงาน Descendants of the Sun ค่ะ แค่เห็นรายชื่อนักแสดงก็รู้แล้วว่าซีรีส์เรื่องนี้ต้องสนุกแน่ๆเลยค่ะ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะคิดเห็นเป็นอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ และถ้าท่านชอบก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง ABC บันเทิงของเราค่ะ คลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็รับชมค่ะ หวังว่าจะเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย